ตอนยาตาทิพย์ขนานพิเศษ ยาขนานนี้หายาก เพราะเป็นยาเทวานุภาพ ที่ท่านคณะธุดงค์ได้เป็นพิเศษ เมื่อท่านได้ เจ้าของยาให้ใช้ได้เพียงระยะอยู่ในภาวะธุดงค์ พอกลับวัดก็หมดสิทธิ์ที่จะใช้ ได้พบคณะท่าน ถามท่านว่า หลังจากได้ยาแล้วเป็นอย่างไร ท่านบอกว่ามันคล่องและแจ่มใสมาก ญาณต่างๆสดใสบอกไม่ถูก ทวนเกิดทวนตายได้อย่างสบาย ภพต่างๆที่ผ่านมา เคยเกิดกี่วาระ ตายเท่าไร เกิดเท่าไร มันตายเท่านั้น ไม่มีใครเกิดมากกว่าตาย หรือตายมากกว่าเกิด ไม่อยากขัดคอท่าน ท่านบอกว่าตกนรกกี่ชาติ เป็นสัตว์กี่ชาติ กี่ประเภท เป็นเปรต อสุรกาย เป็นสัมภเวสี เป็นคนรวย คนจน คนมีวาสนามาก วาสนาน้อย เป็นเทวดา พรหม กี่ครั้ง กี่วาระ มันเห็นได้สดใสจริงๆ แบบนี้สิ ที่พยายามถามหลวงพ่อท่าน เพราะอยากได้บ้าง ขี้เกียจตั้งท่านิมิตกสิณ ท่านบอกว่าขณะนี้หาได้สองวิธีคือ ข้อหนึ่ง ถ้าอยากจะทำให้ได้ให้มีเป็นของตนเอง โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นช่วยปรุง ให้สะดวกสบายในการใช้ และการใช้ยาก็ไม่กำหนดเวลา จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีใครบังคับ ทำไม่ยาก คือ เมื่อขณะมีชีวิตอยู่ สร้างทิพจักขุญาณให้มี ให้เกิดขึ้นเอง เมื่อมีแล้ว เกิดแล้วก็ตายไปเป็นเทวดาหรือพรหม จะมีตาเป็นทิพย์แจ่มใส เห็นอะไรก็ได้ ไม่มีใครบังคับ ข้อสอง เมื่อไม่ต้องการแบบนั้น ต้องการแบบคณะธุดงค์เขาได้กัน ต้องเร่งรัดสร้างความบริสุทธิ์ของจิตให้มาก จนเทวดาเขาเห็นสมควร เขาจะสงเคราะห์ให้เห็นเอง ตามที่เขาจะสงเคราะห์แบบนี้ไม่ดี ท่านบอกว่ามันไม่ใช่สมบัติของเรา ฟังแล้วไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย เรื่องฝึกกสิณเป็นเรื่องปกติ แต่ตอนที่ท่านว่าสร้างเองให้ดีต้องตาย อันนี้ไม่เป็นเรื่อง เป็นอันว่าไม่มีอะไรเป็นเรื่อง เลยถามท่านใหม่ว่า น้ำทิพย์ที่เทวดาผู้หญิงให้หลวงพ่อ และพระธุดงค์ใช้ มันเกิดมีได้อย่างไร ท่านบอกว่าไม่มีน้ำทิพย์น้ำเทิบอะไรหรอก เป็นเรื่องของเทวานุภาพ เขาทำให้เราเห็นเองอย่างนั้น ถ้าคนเมากิเลส เขาไม่ทำให้ดู เขาทดลองใจว่าคณะธุดงค์จะเป็นพระหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือเป็นเปรต ตอนนี้สงสัย ถามท่านว่าเป็นพระอย่างไรครับ ท่านตอบว่า เราไปธุดงค์เพื่อทำตนให้เป็นพระ คือมุ่งละกิเลส พระธุดงค์ทุกองค์ต้องคิดและปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าไปอยากได้ทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือหลงกามารมณ์ มันก็ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่พระแล้ว อย่างเบาก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน หนักนิดก็เป็นเปรต หรือมิฉะนั้นก็เป็นสัตว์นรกไปเลย เมื่อเขาเห็นเราไม่อยากได้ เขาก็เห็นว่าเราดี ควรที่เขาจะสงเคราะห์เพื่อให้สะดวกแก่การฝึกอารมณ์ เขาก็หาให้ ไอ้ที่ทานั้นน่ะ ไม่มีน้ำไม่มีท่าอะไรหรอก เขาทำให้เป็นน้ำหลอกเด็กเท่านั้นเอง ที่แท้แล้ว เวลาที่เราต้องการจะรู้ เมื่อนึกถึงน้ำทิพย์ เขาใช้กำลังเขาช่วยให้เราเห็น พวกแกฟังเรื่องไม่เข้าใจเรื่อง คิดว่าเทวดาเอาน้ำทิพย์มาให้อย่างนั้นหรือ มันไม่ตรงกับความจริงของเรื่องเลย ตอนนี้เป็นอันว่าพอเข้าใจหน่อยแล้วว่าที่เทวดาทำให้คณะธุดงค์เห็นเป็นบ่อน้ำ แกทำบ่อหลอกเด็ก ความจริงพระก็เหมือนเด็ก และเป็นเด็กประเภทเด็กเล็กเสียด้วย เล็กขนาดยังโกนหัวอยู่เลย เวลาขึ้นรถเมล์รถไฟเขาเก็บเท่าเด็ก แต่กินอาหารมีเวลาน้อยกว่าเด็ก คือกินได้แค่เช้ายันเพลหรือเที่ยง ถ้ากินได้ตลอดวันเหมือนเด็กจะดีมาก เรื่องตาทิพย์เพราะน้ำทิพย์ขอผ่านไปนะ วันนี้ดูเรี่ยวแรงฉันมันน้อยๆ ต่อไปคุยอยู่กับลูกหลานได้วันละไม่กี่นาที เพราะดูท่าทางไม่ค่อยสบายกาย แรงมันเพลียลงไป คุยตามแรงก็แล้วกันนะ เรื่องที่เล่าให้ฟัง ก็ดูท่าจะยาวเกินไป จะขอสรุปให้สั้นและจบให้เร็วเข้า ถ้าเล่าให้ฟังละเอียดเข้าใจว่า คุยกันวันละชั่วโมงสองปีคงยังไม่จบ คนฟังจะแย่ เอากันแบบย่อๆดีกว่า ที่เห็นว่าควรเว้นก็เว้นเสีย ด้วยฉันเป็นคนแก่ ปกติคนแก่ก็ขี้บ่นอยู่แล้ว คนที่บ่นเป็นคือคนที่มีเรื่องพูดมากนั่นเอง จากหนังสือประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท หน้า หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสี่ อ่านเป็นธรรมทาน พรหมยาเด็กวัดท่าซุง ในตอนหน้าจะอ่านเรื่องคณะธุดงค์ออกเดินดงและคณะสหายเก่าติดตามตลอดเวลา เชิญติดตามรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์และคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ